สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ กระทรวงคมนาคมเปิดเผยสถิติอุบัติเหตุจราจร ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ครั้ง จำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรในเดือนเมษายน น้อยกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แต่คนเดินถนนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เถาหยวนเพิ่มขึ้นมากที่สุด ส่วนใหญ่พบว่าคนข้ามถนนไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
ตามสถิติล่าสุดจากกระทรวงคมนาคม เดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้เกิดอุบัติเหตุจราจร หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสามสิบเก้า ราย บาดเจ็บกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราย เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์ อุบัติเหตุจราจรทางถนนในเดือนเมษายน จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมากที่สุดในไถจง ในขณะที่จำนวนคนเดินเท้าเสียชีวิตเพิ่มขึ้นมากที่สุดในเถาหยวนและจำนวนผู้เสียชีวิตจากการเมาและขับเพิ่มขึ้นมากที่สุดในไถหนาน ไม่ให้ทางคนข้ามถูกปรับสูงสุดถึง สามพันหกร้อย เหรียญ แต่จำนวนคนเดินเท้าเสียชีวิตในเดือนเมษายนยังเพิ่มขึ้น
加强行人要遵守规定，比如说你走路的时候要专心，不要滑手机，不要随意的啊穿越马路。我们也会加强有关汽机车停让行人的那个的宣导。
กระทรวงคมนาคมระบุว่าหลังจากการวิเคราะห์พบว่าอุบัติเหตุจำนวนมากเกิดจากคนเดินถนนเอง ดังนั้นการบังคับใช้กฎหมายจะเข้มงวดขึ้นในไตรมาสที่สาม นอกจากรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่ให้ทางคนเดินถนนแล้ว ก็จะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามกฎจราจรของคนเดินเท้าด้วย ค่าปรับให้หลีกทางให้คนข้ามถนนจะเพิ่มจาก สามพันหกร้อย เหรียญเป็น หกพัน เหรียญ และต้องเข้าอบรม สาม ชั่วโมง บังคับใช้ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายน
เมื่อวานนี้โรเจอร์ ประธานคณะกรรมาธิการกลาโหม สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ พร้อมคณะ แปด คนเยือนไต้หวัน เป็นสมาชิกสภาคองเกรสกลุ่มใหญ่ที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่เยือนไต้หวัน ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินได้กล่าวขอบคุณที่สหรัฐมีมติผ่านกฎหมาย มอบอำนาจกลาโหม เพื่อช่วยส่งเสริมกำลังรบของไต้หวันประธานาธิบดีไช่อิงเหวินจับมือทักทายคณะผู้แทนทีละคน โรเจอร์ ประธานคณะกรรมาธิการกลาโหมสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ และสสจากหลายพรรคจำนวน แปด คน เดินทางเยือนไต้หวัน ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นสมาชิกรัฐสภาสหรัฐกลุ่มใหญ่ที่สุดที่มาเยือนไต้หวันในรอบหลายปี ประธานาธิบดีไช่กล่าวขอบคุณที่สหรัฐมีมติผ่านกฎหมายมอบอำนาจกลาโหมเพื่อช่วยเสริมกำลังรบของไต้หวันระหว่างกำหนดการเยือนสามวันจะหารือกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไต้หวันทางด้านการค้าการลงทุนและความมั่นคงในภูมิภาค นอกจากนี้นิกกี้เฮลีย์อดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติซึ่งจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวในสุนทรพจน์ที่สหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าสหรัฐควรมองจีนเป็นศัตรูและเสริมการป้องกันไต้หวัน หญิงชาวเวียดนามอายุ ยี่สิบ ปีเศษในเกาสงปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังเป็นเวลานานกินยาแก้ปวดก็ไม่หายแพทย์วินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคไฟโบรไมอัลเจียแนะนำว่าหากมีอาการปวดกล้ามเนื้อทั่วร่างกายนานกว่า สาม เดือนให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด
ตีแขนไหล่และคอเพื่อคลายความปวดเมื่อย คุณอูจากเวียดนามเป็นแม่บ้าน แต่ตั้งแต่เธออายุ เก้า ขวบ กล้ามเนื้อและกระดูกของเธอมักจะมีอาการปวดเมื่อย นั่งยืนลำบาก เธอต้องอาศัยการยืดเส้นยืดสายมาผ่อนคลายอาการเหล่านี้ กระทั่งต้องกินยาแก้ปวดแต่ไร้ผล พบแพทย์ที่ไต้หวันและวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคไฟโบรไมอัลเจีย
生的是生小孩，就是也有跟过来这边比较新的生活，好了就是还不习惯呢，语言沟通什么，就是很多理由，一起就是变成压力很多，好了就是呃，他就发比较长了。
ไม่ยกของหนักไม่ออกกำลังกายหักโหม โรคไฟโบรไมอัลเจีย ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเวลายืนนิ่ง ๆ หรือก่อนเข้านอนจะรู้สึกได้ชัดขึ้น แพทย์ระบุว่าไฟโบรไมอัลเจียเป็นอาการปวดเรื้อรังที่เกิดในผู้ใหญ่ประมาณ สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ปวดกล้ามเนื้อและพังผืด ร่วมกับอาการเหนื่อยล้าและนอนไม่หลับ
在做病友的教育上面，是我们希望能够鼓励病人放松，那改善生活的心态，这个是第一步。
แพทย์ย้ำสาเหตุของโรคไฟโบรไมอัลเจียมีความซับซ้อน หากมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั่วร่างกายนานกว่า สาม เดือน แต่ไม่พบสาเหตุ ควรพบแพทย์และรักษาโดยเร็ว ทำตามคำแนะนำของแพทย์และควบคุมอาการปวดก็จะมีอาการดีขึ้น
เมื่อเร็วๆนี้ชาวประมงจับปลารูปร่างประหลาดมีตัวเป็นกุ้งหัวเป็นมังกรมีเปลือกแข็งจับได้นอกชายฝั่งไถตงปลาชนิดนี้มักจะคลานอยู่ตามก้นทะเลเพื่อหาอาหารซึ่งพบได้ยากมากในไต้หวัน ปลาสีแดงส้มรูปร่างประหลาดที่มีหัวและหางใหญ่จะงอยปากยื่นออกมาทั้งสองข้างเหมือนหัวมังกรและมีเปลือกแข็งเหมือนกุ้งถูกนำไปที่ตลาดประมูลปลาชาวบ้านมามุงดูเพราะไม่เคยเห็นหลายคนถ่ายรูปเก็บเอาไว้ชาวประมงบอกว่ามันคือปลามังกรหลงหวังหรือราชามังกรแต่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่คือปลา ซาเทริสติกส์พบได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกมหาสมุทรอินเดียและน่านน้ำรอบๆไต้หวันอยู่ใต้ทะเลลึก สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรว่ายน้ำไม่ได้ชาวประมงใช้อวนลากจับได้โดยบังเอิญ หลายปีที่ผ่านมากีฬาทางน้ำได้รับความนิยมในไต้หวัน ล่าสุดเพิ่งจัดงานมาราธอนทางน้ำซับบอร์ดพายเรือแคนู ไปตามแม่น้ำจีหลง จากซี่จื่อถึงตั้นสุย ระยะทางรวมเกือบ สี่สิบสอง กิโลเมตร นอกจากนี้นครเกาสงยังได้เปิดท่าเรือพาณิชย์บางส่วน ให้พายเรือชมทิวทัศน์ยามค่ำคืนอีกด้วย
งานนี้ไม่มีผู้สนับสนุน ไม่มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ต้องพึ่งตัวเองทุกอย่างทั้งกินและดื่มเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเมื่อมองวิวไทเปจากบนน้ำ มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่หันมานิยมการพายเรือคายักและเรือแคนูเป็นกีฬาอย่างหนึ่งเหมือนกับการเล่นบาส
带着小朋友，然后去去去去玩玩水或玩水也好，或是看一些生态，我觉得就蛮值得的。
ทีมพายเรือบอกว่ามีหน่วยชลประทานหรือทางลาดปล่อยเรือฉุกเฉินอยู่ริมแม่น้ำ เมื่ออากาศดีทีมพายเรือก็ขนเรือขึ้นฝั่งลงน้ำได้สะดวกมาก อย่างไรก็ตาม ทางลาดจะถูกกระแสน้ำหลังฝนตก มีตะไคร่น้ำและลื่น หวังว่าจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้ขณะที่กีฬาทางน้ำเป็นที่นิยม ปีนี้เทศบาลเกาสงจึงเปิดพื้นที่บางส่วนในท่าเรือพาณิชย์เพื่อพายเรือไปยัง Love River Bay เพื่อชมทิวทัศน์ยามค่ำคืนการพายเรือในแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองเป็นกิจกรรมยามว่างที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งยังเป็นทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองอีกด้วย ดังนั้นจึงมีคนจำนวนมากเรียกร้องให้รัฐบาลอนุญาตให้ประชาชนเล่นกีฬาทางน้ำในแม่น้ำเหล่านี้ได้
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ